นี่ เข็นรถขยะภาษาอะไรเนี่ยไม่เห็นหรือไงว่ารถขับมาแล้วรถฉันเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
อุ้ย นี่แม่หนู นี่ในหมู่บ้านนะ ทำไมแม่หนูขับรถเร็วอย่างนี้เกือบชนลุงน่ะ
แล้วใครใช้ให้ลุงเข็นรถขยะออกมาไม่ดูทางแบบนี้ล่ะ
เฮ้ย มันลุงขอโทษลุงไม่ได้ตั้งใจ
โอ๊ยน่ารำคาญจริงๆเลย เดี๋ยวฉันจะสั่งยามให้ห้ามคนเหม็นสาบอย่างลุงเนี่ยเข้ามาในหมู่บ้านนี้อีกคอยดู
แม่หนูนี่ลุงแค่ทำงานของลุงเองนะ
งานของลุงงั้นเหรอ อ่ะ นี่ก็ของลุงลุงทำตกไว้อะ
แก้วนี้ ไม่ใช่ของลุงแก้วนี้ของแม่หนูเก็บไปด้วย
นี่ก็ไม่ใช่ของฉันเหมือนกัน ปกติ ลุงก็ คลุกคลีอยู่กับขยะอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ ลุงก็เก็บไปสิ
นี่ลุง ทำไมขยะมันเกลื่อนกลาดขนาดเนี้ย
คือแม่
ลุงไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นอะฉันไม่สนใจหรอกนะ ลุงช่วยเก็บกวาดขยะพวกเนี้ยให้เรียบร้อยด้วยอย่าให้มันมาเกะกะหน้าบ้านฉัน
ได้ครับเอ่อผมจะเก็บกวาดเดี๋ยวนี้ครับ
เอ้า ยืนเซ่ออยู่ทำไมล่ะไม่ได้ยินเหรอเขาบอกให้เก็บกวาดขยะให้เรียบร้อยเร็วๆเข้าสิ เร็วๆสิ อารมณ์เสียจริง อ้าวบิว มาถึงนานแล้วเหรอคะ
ครับ
ต่ายกว่าจะมาถึง รถติดมากเลยค่ะ ไอ้นี่แล้ว ต่ายจะได้เจอพ่อคุณแล้วใช่ไหมคะ ต่ายตื่นเต้นจังเลยค่ะ
คุณไม่ต้องตื่นเต้นไปนะครับ ยังไงพ่อผมอะต้องเอ็นดูคุณมากแน่ๆเลย ยังไงคุณไม่ต้องกังวลนะ ทุกอย่างจะราบรื่นดีนะครับ
ค่ะ งั้น ต่ายขอตัวไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ
ได้ครับแต่อย่าลืมฉีดน้ำหอมหน่อยนะ ตอนเนี้ยกลิ่นตัวคุณแบบฉุนกึกอะ
ไม่มีกลิ่นนี่คะ
ผมล้อเล่นนะคุณ คุณรีบไปอาบน้ำเถอะ เดี๋ยวผมจะรีบไปหุงข้าวคุณอาบเสร็จลงมาจะได้ทานพร้อมกันนะ
ใครมา ลุงอีกแล้วเหรอเนี่ยมีอะไร
คือลุงแค่จะมา
อ๋อฉันรู้ละเดี๋ยวรอฉันตรงนี้แหละ เอาเนี่ย
โอ้ย
ได้ขยะแล้วก็ไปสิ
หนูเดี๋ยวสิ เดี๋ยวก่อน
อะไรอีก อ๋ออยากได้เงินใช่ไหม
โอ้ย ลุง
นี่ ได้เงินแล้วก็ไปสิ
หนู แม่หนู เดี๋ยวก่อนสิหนู
เอาพ่อ สวัสดีครับพ่อ
เอา
มาไงเนี่ยครับพ่อ
อ๋อโอ้โหเจ้าลูกชายเป็นไงมั่งสบายดีไหม
สบายดีครับพ่อ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยข้างในดีกว่านะพ่อนะ
อ๋อได้ได้ลูก
โอเคครับ เดี๋ยวนั่งพักก่อนนะพ่อ เดินทางมาเหนื่อยนะ
แต่เอ้ย เอ้ย แล้วเป็นไงบ้างลูกทำงานนะเหนื่อยไหม
ก็โอเคเลยครับพ่อ ผมดีใจมากๆเลยที่ได้เจอพ่ออ่ะ แต่ว่าพ่อเป็นไงบ้าง
ก็ดี ทำงานทำงานแล้วก็ทำงาน ลูกก็รู้นี่ว่าพ่อ อยู่ว่างไม่ได้หรอก
โหพ่อ หาวันพักบ้างก็ดีนะ พ่อก็อายุเยอะมากแล้ว เฮ้ย ผมหุงข้าวทิ้งไว้อะพ่อ ยังไงเดี๋ยว ผมฝากนาฬิกาไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันเปียกน้ำ ผมจะได้เอาน้ำมาให้พ่อกินด้วยนะ
ได้ได้ได้ลูก
บิวคะ พ่อของคุณมาถึงหรือยังคะ นี่ลุง เข้ามาในนี้ได้ไงอะ ใครให้ลุงเข้ามา
สวัสดีจ้าหนู
ไม่ต้องมาหวัดดงหวัดดีฉัน ฉันถามว่าลุงเข้ามาในนี้ได้ยังไง ลุงเข้ามาในบ้านฉันได้ยังไง หรือว่า จะมาขโมยของ ออกไปเลยนะ ก่อนที่ฉันจะโทรแจ้งตำรวจ แล้วนี่นาฬิกา ลุงไปหยิบมาจากไหน อืมไอ้คนเก็บขยะไอ้คนโสโครก แกไม่รู้ซะแล้วว่าแกเล่นอยู่กับใคร ไปออกไปเลย ไปสิ
นี่ต่ายเกิดอะไรขึ้นน่ะ เสียงดังถึงในครัวเลย
บิวคะ ไอ้แก่เนี่ยมันจะมาขโมยของในบ้านค่ะ บิวต้องระวังนะคะมันอาจจะมีอาวุธติดอยู่ในตัวมันก็ได้
ต่าย คุณดูละครเยอะไปหรือเปล่า พอดีลุงคนเนี้ยเขาเป็น
คนเก็บขยะประจำหมู่บ้าน แค่เข้ามาขอน้ำดื่มดับกระหายเฉยๆ
นี่ถ้าจะกินน้ำอ่ะก็ไปกินตามข้างถนนหรือถังขยะสิไม่ใช่มาเคาะบ้านคนอื่นแบบนี้
นี่ต่ายคุณพอได้แล้ว ลุงคนนี้เขาเป็นพ่อผมเอง
ฮะ พ่อคุณเหรอคะ
ใช่ เดี๋ยวพ่อนั่งลงก่อนนะครับ ตาย คุณไปเตรียมกับข้าวในครัวก่อนปะ
แต่ ฉันไม่ได้เตรียมอะไรไว้เยอะแยะนักหรอกนะคะ
ไม่เป็นไร เตรียมไว้สำหรับสองคนก็พอ พ่อครับ เดี๋ยวพ่อรอผมตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวผมมานะครับพ่อ
ได้จ้ะ
ครับ
บิวนะบิว ทำไมต้องตะคอกใส่หน้าด้วย แล้วไอ้แก่นั่นก็ ทำไมต้องมาเป็นพ่อบิวด้วยวะ โอ๊ย หงุดหงิดเว้ยแล้วจะทำอะไรให้กินล่ะเนี่ย โอ๊ย แล้วมันจะมีอะไรให้กินไหมวะ ก็ยังมีสปาเกตตี้อยู่กินสปาเกตตี้แล้วกัน โอ๊ย น่าหงุดหงิดจริงๆเลย ขยับไปนั่งตรงนู้นเลยไป ไปสิ เหม็นสาบ โซฟาฉันสกปรกหมดแล้วมั้ง อ่ะนี่ลุง ถุงขยะมาแล้วลุงก็ไปทำงานได้แล้วจ้ะ
นี่คุณ ช่วยเก็บถุงขยะพวกเนี้ย แล้วออกไปจากบ้านผมซะ
เอาลุง ไม่ได้ยินที่บิวเขาบอกเหรอ ลุงก็ เอาถุงขยะเนี้ย ไปเก็บขยะแล้วก็รีบออกไปซะ จะนั่งมืออยู่ทำไม
เดี๋ยวพ่อ ผมไม่ได้หมายถึงพ่อ แต่ผมหมายถึงคุณ
นี่ คุณหมายความว่ายังไง
ไม่ต้องหรอกลูก พ่อไม่อยากก่อปัญหาให้ลูกมันนั่งทะเลาะกันเพราะพ่ออันเดี๋ยวพ่อ กลับก่อนนะ
ไม่ครับพ่อ พ่อนั่งอยู่ตรงนี้นี่แหละ ส่วนคุณช่วยเก็บถุงขยะพวกนี้ แล้วก็ออกไปซะ
ทำไมอะบิว นี่มันเรื่องอะไรกันฉันทำอะไรผิด
ผมรับไม่ได้ ที่คุณคิดว่าตัวเองสูงส่งกว่าคนอื่นน่ะ แถมยังจะมาเหยียดหยามพ่อผมอีกอะ
ไม่นะคะบิว ฉันไม่ได้ตั้งใจที่จะเหยียดหยามพ่อคุณอะ
ไม่ได้ตั้งใจงั้นเหรอ แล้วที่คุณเหยียดเด็กเสิร์ฟ แม่บ้านรปภหน้าหมู่บ้าน คุณค่าของคนน่ะอยู่กับสิ่งที่เขาทำไม่ใช่กับสิ่งที่เขามี คุณน่ะรีบออกไปได้แล้วออกไป
ฉันไปก็ได้ ฉันเกลียดแก
อืมพ่อต้องขอโทษด้วยนะพ่อไม่มีเจตนาที่จะ สร้างปัญหาให้ลูกเลย
ไม่พ่อ พ่อไม่ต้องกังวลนะ พ่อไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะ ผมต่างหากอะที่ต้องเป็นฝ่ายขอโทษพ่อ
อืม พ่อขอบใจมากนะที่ลูกอ่ะปกป้องคนเก็บขยะคนนี้
พ่อก็ ผมอยากให้พ่อรู้ไว้นะว่าผมภูมิใจในตัวพ่อมากที่สุดเลย ถ้าผมไม่ได้พ่อผมก็คงไม่เรียนจบมหาลัย มีหน้าที่การงานที่ดีแบบทุกวันนี้หรอก ที่มีทุกวันนี้ได้อะก็เพราะน้ำพักน้ำแรงของพ่อ พ่อรู้หรือเปล่า
พ่อขอบใจมากๆนะลูก
ผมว่าเราไปกินข้าวกันดีกว่าพ่อ
เออก็ดีเหมือนกัน
ครับไปพ่อ
โอ้ย